ไปครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ 1 กันยายน ปี 2564 ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวตามตารางนะคะสำหรับข่าวตามตารางนะคะ เช้านี้เวลา 8:30 นเนี่ยก็มีการประกาศตัวเลข GDP รายไตรมาสของออสเตรเลียนะคะ คาดการไว้อยู่ที่ 0.5% แต่ว่าตัวเลขเนี่ยประกาศออกมาดีกว่าที่คาดการณ์นะคะ ก็อยู่ที่ 0.7% แต่ว่าถ้าเราดูตัวเลขก่อนหน้าเนี่ยตัวเลขก่อนหน้าคือ 1.9% นะ ก็คือว่าตัวเลขที่ประกาศเนี่ยถึงจะดีกว่าที่คาดการณ์แต่ก็ไม่ได้ดีกว่าตัวเลขก่อนหน้านะคะสำหรับการวิเคราะห์เศรษฐกิจของออสเตรเลียเนี่ยเดี๋ยวคุณหนุ่มเขาจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเวลาบ่าย 2:55นะคะก็จะมีการประกาศตัวเลข PMI หรือว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อภาคการผลิตนะคะของเยอรมนีนะคะก็คาดการณ์ไว้อยู่ที่ 62.7 นะคะคาดการณ์ว่าตัวเลขจะเท่ากับตัวเลขก่อนหน้าเนาะแล้ววันนี้นะคะก็ยังเป็นการประชุม OPEC ด้วยนะคะจะเป็น OPEC เดี๋ยวคุณหนุ่มจะมาเล่าให้ฟังนะว่า OPEC เนี่ยคาดการณ์ OPEC เขาจะประชุมกันเรื่องอะไรนะคะแล้วก็ตอนนี้สถานการณ์น้ำมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะแล้ววันนี้เวลา 1:15 นนะคะจะมีการประกาศตัวเลข ADP Non-farm นะคะหรือว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรแต่ว่าอันนี้จะเป็นฝั่งของเอกชนนะซึ่งตัวเลขพวกนี้เราก็สามารถดูแล้วก็ไว้คาดการณ์ตัวเลข Non-farm ที่จะมาจริงๆในวันศุกร์นี้ได้ด้วยนะคะคาดการณ์ไว้อยู่ที่ 640,000 ตำแหน่งนะคะคาดการณ์ว่าจะเพิ่มกว่าเดือนที่แล้วเนี่ยมากถึงเกือบ2เท่าเลยนะเพราะว่าเดือนที่แล้วตัวเลขที่ประกาศก่อนหน้าเนี่ยอยู่ที่ 330,000 ตำแหน่งนั่นเองนะคะและตัวเลขสำคัญอีกตัวเลขหนึ่งของฝั่งอเมริกานะคะก็จะเป็นการประกาศตัวเลข PMI นะคะหรือว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อภาคการผลิตจาก ISM นะคะคาดการไว้อยู่ที่ 58.5 นะคะประกาศตอน 3 ทุ่มนะคะแล้วก็ข่าวน้ำมันนะคะก็จะมีการประกาศตัวเลขน้ำมันดิบคงคลังนะคะเวลา 3 ทุ่มครึ่งคาดการไว้อยู่ที่ติดลบ 2.5M นะคะแล้วก็จะมี สมาชิก จากคณะกรรมการนโยบายทางด้านการเงินนะคะหรือว่า FOMC member เนี่ยเขาจะออกมาพูดตอนเวลา 5 ทุ่มนะคะชื่อคุณ บอสทิกนะคะอันนี้ก็คือเป็นข่าวตามตารางโดยรวมทั้งหมดเนาะก็วันนี้ก็มีข่าวสำคัญค่อนข้างเยอะแต่ว่าจะเป็นตอนประมาณ 1 ทุ่มเป็นต้นไปน่าจะเป็นตลาดอเมริกาแล้วก็ประชุม OPEC นะคะสำหรับข่าวนอกตารางนะคะมิวก็เอาเรื่องโควิดมาสรุปให้คร่าวๆนะคะตอนนี้นะคะกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยประกาศยกระดับคำเตือนการเดินทางของพลเมืองชาวอเมริกันไปยังแคนาดาสู่ระดับ 4 นะคะซึ่งระดับ 4 เนี่ยก็หมายความว่าห้ามการเดินทางนะคะเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะและยังออกคำเตือนห้ามการเดินทางไปยังสวิตเซอร์แลนด์อาเซอร์ไบจานแล้วก็เอสโตเนียด้วยนะคะก็เพิ่มเข้ามาหลายประเทศแล้วก็เพิ่มอเมริกาเพิ่มแคนาดาเข้ามาในนั้นด้วยนะคะซึ่งตอนนี้ที่แคนาดาเนี่ยสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยก็ระบาดค่อนข้างหนักเนาะแล้วก็ที่น่ากังวลนะคะซึ่งมิวคิดว่าข่าวเนี่ยสำคัญกว่าข่าว วัคซีนอะไรต่างๆเนาะเพราะว่าตอนนี้นะคะองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO เนี่ย เขาได้แถลงการออกมาว่าไวรัสสายพันธุ์ C.1.2 เนี่ยซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่นะที่กลายพันธุ์หลายตำแหน่งเนี่ยพบครั้งแรกที่แอฟริกาใต้นะคะก็มีการแพร่ระบาดออกไปแล้ว แต่เขายังบอกว่ายังไม่ได้น่ากังวลมาก เพราะว่ายังแพร่ระบาดยังไม่ได้เป็นวงกว้างนะคะ แต่ว่า WHO เนี่ยเขาก็จับตามองตัวไวรัสตัวนี้อย่างใกล้ชิดนะ เพราะว่าตัวนี้คือระบาดมาแล้ว 6 จังหวัดในแอฟริกาใต้นะคะ แล้วก็ระบาดที่ สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกนะคะ แล้วก็มาเลเซีย โปรตุเกส จีน อังกฤษ นิวซีแลนด์ แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะคะ ซึ่งสายพันธุ์เนี่ยที่ชื่อว่า C.1.2 เนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะคะ รุนแรงกว่าเดลต้าที่เป็นสายพันธุ์หลักที่แพร่ระบาดปัจจุบันนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยแพร่ระบาดเร็วกว่านะคะ แล้วก็รับมือกับแอนติบอดีได้ดียิ่งขึ้น รับมือกับแอนติบอดีหมายความว่าถ้าสมมุติเรามีภูมิคุ้มกันเนาะอาจจะฉีดวัคซีนแล้วหรือว่ามีภูมิคุ้มกันทางธรรมชาติเนี่ยตัวเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะหลบหลีกภูมิคุ้มกันได้ดีกว่า แล้วก็ที่ฉีดวัคซีนแล้วอาจจะได้ผลน้อยลงด้วยนะคะ อันนี้ก็คือกำลังเป็นกังวลอยู่นะ แต่ว่ายังไม่ได้แพร่ระบาดในวงกว้างนะคะ ก็มาอ่านไว้นะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามีสายพันธุ์นี้เข้ามาอีกหลังจากการจบของแพร่ระบาดเดลต้าไปอีกคาดว่าเศรษฐกิจโลกเราเนี่ยน่าจะฟื้นตัวยากเข้าไปอีกนะคะสำหรับข่าวอื่นๆนะคะ ทั้งข่าวน้ำมัน การวิเคราะห์กราฟ แล้วก็ข่าวของออสเตรเลียนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณหนุ่มต่อได้เลยค่ะ
โอเค ขอบคุณคุณมิวด้วยนะครับ ก็ ทางฝั่งของผมนะครับก็จะมี ข่าวของออสเตรเลียนะครับที่บอกว่าGDP นะครับรายไตรมาสนะครับ ออกมาดีกว่าคาดครับ แต่ว่า ยังน้อยกว่าในไตรมาสแรกนะครับ ไตรมาสแรกไตรมาสหนึ่งเนี่ย 1.9%นะครับ ส่วนไตรมาสที่2ออกมาแค่ 0.7%เท่านั้นเองนะครับ สาเหตุนะครับ สาเหตุนะ investing นะครับเขาออกมาบอกว่าการชะลอตัวเนี่ยทุกอย่างเกิดจากโควิดล้วนๆเลยนะครับ เกิดจากความล่าช้าในการฉีดโควิดนะครับ เกิดจากการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ ตรงนี้นะก็เป็นข่าวสั้นๆนะครับ จากซิดนีย์รอยเตอร์นะครับ ต่อมาเป็นเกี่ยวกับการประชุม OPEC ครับ ยังไม่มีข่าวหรือว่ายังไม่มีใครออกมาชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ นอกจากคูเวตนะครับที่ออกมาโต้แย้งในเรื่องของการเพิ่มกำลังการผลิตนะครับ ตามแผนที่ได้ตกลงกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในช่วงไตรมาสที่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยก็มีแรงสนับสนุนครับจากนักวิเคราะห์นะครับของ RBC Capital Market นะครับ บอกว่า ทาง OPEC นะครับ น่าจะยัง ดำเนินการตามแผนที่วางไว้นะครับ นี่คือเขาคาดการณ์มา เพราะไม่มีใครออกมาโต้แย้งเลยว่า ตอนนี้ demand ในการใช้น้ำมันเนี่ยมันถูกกระทบนะครับ อาจจะต้อง ชะลอการเพิ่มกำลังการผลิตออกไปก่อนนะ ไม่มีใครออกมาโต้แย้งเรื่องนี้เลยนะ ก็คิดว่านะครับการประชุมในครั้งนี้นะในวันที่ 1 นี้นะครับของ OPEC นะจะดำเนินการตามแผนนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของกราฟกันดีกว่านะครับ อ่ะออสเตรเลียนะครับออสเตรเลียมีมุมมองว่าน่าจะเป็นการ พักตัวหลังจากเป็นเทรนขาขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ จุดที่เราจะตัดสินใจว่ามันเป็นการพักตัวแล้วก็หรือว่ามันเป็นเทรนขาลงได้เนี่ยก็คือจุดนี้ครับราวๆ0.7301 นะครับ เป็น trend line time frame 1ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดสามารถ ตัดลงมาได้นะครับ สามารถตัดลงมาได้เนี่ยก็จะอาจจะพิจารณา short sell ลงมานะครับ ถามว่า TP อยู่ตรงไหนนะครับ เราจะใช้ Fibonacci นะครับ วาดว่าตรงกรอบที่มันลงมาครั้งแรกเมื่อวานนะครับนะแล้วเราก็จะเห็นเป้าหมายที่ราคาน่าจะสามารถลงมาได้นะ ถ้าลงมาจริงนะครับ ตัด trend line นะจะอยู่ที่ Fibo 100 พอดีนะครับ แล้วก็ลงมาที่ 161.8 ตรงนี้นะครับจะเป็นแนว target แรกนะครับ แนว target แรกที่เราจะทำการ take profit นะครับราวๆ24 pip นะอาจจะไม่เยอะนะฮะอาจจะไม่เยอะแต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญนะที่จะมองว่าเป็นเทรนขาลงนั่นเองนะครับ อีกตัวหนึ่งที่อยากจะนำเสนอครับก็คือปอนด์เทียบกับดอลลาร์นะปอนด์เทียบกับดอลลาร์ดูเหมือนว่าราคามันจะลงมาใช่ไหมครับแล้วตอนนี้ก็คือติดตัว trend line time frame 1ชั่วโมงเหมือนกันนะครับเพราะว่าเมื่อวานนะครับ dollar index แข็งค่ามากๆนะครับ ผมอยากให้สังเกตอย่างนี้ครับ ก็คือถ้าเกิดว่าผมเอาปากกามาลากให้ทุกคนดูนะครับ ช่วงก่อนหน้านะ ถ้าเกิดว่าผมแบ่งโซนมันเป็นแบบนี้นะครับ ช่วงก่อนหน้านะครับ ราคาพุ่งขึ้นมานะครับ sideway นะครับ breakout ขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็ลงมาทำ breakout ข้างล่างนะเสร็จแล้วก็เป็น false breakout กลับขึ้นไปนะครับ ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีการฟอร์มตัวขึ้นมานะครับ sideway ก่อน breakout ขึ้นมาทำ false breakout ลงนะครับ อาจจะนะ ผมใช้คำว่าอาจจะแล้วกันนะครับ ราคาอาจจะไม่ผ่านตัว trend line ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นfalse breakout จากแนวรับข้างล่างนี้นะครับ false breakout จากแนวรับที่ราคาประมาณ 0.3740 นะ แล้วก็ย้อนกลับขึ้นไปโดน ตัวแนวต้านที่สูงขึ้นนะครับ ตัวแนวต้านที่สูงขึ้นเนาะตรงนี้นะครับก็เป็นจุดสังเกตละกันนะครับว่า ตรงนี้มันน่าจะมีการตัดสินใจตรงนี้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวขอลบก่อนนะ ชึบแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเรากลับมาต่อกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขยาย time frame ออกไปนะ เห็นไหมครับว่า 4 ชั่วโมงเนี่ยยังมีพื้นที่เหลือให้ราคาขึ้นมา test ได้อีกเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าราคามันจะตัดลงมาจริง ๆ นะครับ ตรงนี้นะเราสามารถใช้ตัว Fibonacci นะครับ หรือว่าตัว แนวรับที่มันเป็น low เดิมนะเป็นตัว กำหนดได้นะครับ ว่าเราจะ take profit ตรงไหนได้บ้างนะ อันดับแรกนะครับก็คือที่เราเห็นแล้วมันซ้อนกันอยู่นะ ที่เราเห็นแล้วมันซ้อนกันอยู่ก็คือตรงนี้ครับ 38.2%เนาะ 1.3677 นะครับ ตรงนี้นะครับ อีกประมาณ 50 pip นะครับ ตรงนี้เป็นจุด low พอดี แล้วก็เป็นจุด Fibo 38.2 นะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าราคาสามารถตัดลงมาได้นะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่น่าจะพิจารณาที่จะปิดออเดอร์ได้นะครับ อันนี้คือ ปอนด์นะให้ดูมุมมองไว้ก่อนนะแต่คิดว่าถ้าเกิดว่าอย่างที่เล่ามาตอนแรกนะครับ movement ของมันเนี่ยคล้ายๆกัน อาจจะเป็น false breakout แล้วกลับขึ้นไป นะครับ นี่ก็ต้องรอดูดีๆนะ จุดตัดสินใจก็คือ trend line ตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งอ่ะตรงนี้ครับ Dollar Index Time Frame Month นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัว Time Frame Month ถ้าเกิดว่าใครดูก่อนที่มันจะเริ่มเดือนใหม่นะคือเมื่อวานเนี่ยตัว body ของ Time Frame Month นะครับ มันกลับลงมาใกล้ใกล้กันมากเลยครับ เกือบจะเป็นตัว inside bar นะครับเกือบจะเป็นตัว inside bar แต่ว่าเมื่อวานนะอยู่ดีดอลลาร์เนี่ยก็แข็งค่าขึ้นมาทำให้ตัว body ของเดือนที่แล้วนะครับ มันสูงกว่าเดือนก่อนหน้าขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันผมเลยมองว่าตรงเนี้ยมันน่าจะเป็น sideway up นะน่าจะสามารถเป็น sideway up ได้นะครับสำหรับตัว dollar index นะ dollar index น่าจะยังสามารถแข็งค่าขึ้นมาได้อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็น time frame day นะ time frame day ลงมาตัดแล้ว ลงมาตัดตัวminor trend line นะครับ ลงมาตัดก็จริงนะ แต่ว่ายังลงมาเป็นเทรนขาลงที่ยังไม่ชัดเจน อาจจะเป็น false breakout ก็ได้นะครับนี่ต้องรอติดตามดูเนาะสุดท้ายครับ เดี๋ยวทองคำนะครับ สุดท้ายทองคำยังเหมือนเดิมนะ มุมมองของผมยังเหมือนเดิมก็คือ ให้หาเป็นจังหวะ short น่าจะปลอดภัยกว่านะครับ โดยที่ stop loss เราต้องเหนือตัวกรอบของแนวต้านนะฮะ1830 1832แถวๆนี้นะครับ เลยขึ้นไปอาจจะเป็น 1835 1837 นะครับ แล้วเราค่อยหาจังหวะ short ลงมานะ ถ้าจะให้ดีเลยนะ ถ้าเกิดจะเทรดทองช่วงนี้นะครับ ให้ทองมันขึ้นไปก่อนนะ ให้ทองมันขึ้นไปก่อน ถ้ามันจะ breakout ก็ให้มันเบรกขึ้นไปก่อนครับ แล้วรอดูท่าทีอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่ามันเป็น false break วกกลับลงมาค่อยกด short sell นะ stop loss ก็คือ high ของการ break out high ของการ false break out ตรงนั้นเลยนะครับ นี่ก็ระยะนะระยะจากตรงนี้นะครับ ระยะปัจจุบันจากจุดที่เราจะหาจังหวะ sell ก็อยู่ที่ประมาณ 20 เหรียญนะ ผมจำไม่ผิดนะครับ ใช่จริงด้วยนะ ประมาณ 19 เหรียญนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าอย่าเสียดายนะครับ อย่าเสียดาย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะทิ้งตัวนะครับ ถ้าเกิดว่ามันค่อยๆไต่ขึ้นมานะ ใครกลัวตกรถนะ ใครกลัวตกรถ ใครกลัวว่าราคามันจะทิ้งลงไปก่อน สามารถแบ่งออเดอร์นะครับ แบ่งออเดอร์ในการเข้าได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ถ้าเกิดว่าเราจะได้เปรียบสุดๆเลยก็คือให้มันขึ้นมาให้สุดก่อนนะ แล้วก็ค่อยกด short นะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวราคาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันภายในสัปดาห์นี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับการสรุปข่าวนะครับ แล้วก็วิเคราะห์กราฟจาก ATFX นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ เริ่มต้นเดือนกันด้วย ความระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่า วันศุกร์นี้ก็จะมี Nonfarm อีกนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ